สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องมากลางป้ายแล้วพี่น้องเช่นเคยมื้อนี้เนาะครับ จากหลายๆคลิปหลายมือก็อยู่ในบ้านกินพี่น้องก็ย่านพี่น้องเบื่อครับมาต่อไก่พี่น้องครับมื้อนี้ มากับหลานไส้สองคนคือเก่าพี่น้อง เนียงมากันมากกับจน <laughs> ปกหน้าลายปั่นจนเลย ก็คือดอกมาต่อไก่เนาะกับพังตัวเนี่ยละใส่ชุดพังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่ชุดพังเด้อผมเลยบ่ได้เตรียมหยังเลยครับพี่น้อง ข้าไม่หัก คนมา ฟันหยัง ครับดอกไก่มาสองตัวพี่น้องมื้อนี้ตากล้องบ่มีพี่น้องเอ้ยขากล้องบ่ได้เอามามื้อนี้ ก็สิบ่ได้ ถ่ายเบิ่งหมดทุกตอนเด้อพี่น้องเด้อก็สิใส่เลี้ยวพุ่นละมีถ่ายเป็นเบิ่งเป็นจุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเฮา ผมบ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศ ในดงในป่าพี่น้องในเบิ่งซื่อดอกพี่น้อง ฟังเสียงจิกจันแม่งอีห้องเนาะพี่น้องเนาะ เอาฟัง เหมือนเสียงอึ่งห้อง นี่โชคดีแท้สินี่ เสียงรถบ่เด่นโอ้ย ฟังเสียงรถเป็นเสียงอึ่งแล้วพี่น้องหูแววแล้วบัดนี้ หูเขาเที่ยงว่าวะ เป็นหอดไปอยู่ มองอยู่ต่ำๆ ไปพี่น้องไป เดี๋ยวผมมีท้ายบรรยากาศข้างในเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเข้าป่า มีหาเหรียญปลากันหน้าว่าซั่น พอดีหลาน หยุดงานเลยพากันมาลวกปลาพี่น้อง โอ้เบิ่งบักติวถือฝนพี่น้องนะห้าม ไปสู้ไว้อยู่ คิดแต่ว่ามีดอกมีแต่ใบพี่น้องเลย มันไหลเนี่ยก็แค่จักจันกันเลย ห้องบ่ละตู้สองตู้พี่น้องว่าหลายจัน บ้านผมบ่ค่อยมีพี่น้อง เมื่อนี้ยังก็ไปน้ำ ยาขายยาเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยจิบหมดคือมัน ไปทางพี่ดอกห้องยังบริย่างอ้อมไก่ ไก่เมียมานำพี่น้องเลยมัน สิได้ถ่ายปิดบางจุดเด้อพี่น้องใส่แล้วก็สิถ่ายเบิ่งอยู่แต่ว่าก็สิบ่ได้ตั้งกล้องตอนใส่ตอนหยังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลักขึ้นก็ได้แหลมคักแหลมเนี่ย ย่างไปกับปัก ขาแล้วบัด ได้ยินเสียงห้องจักจันพี่น้องบ่มีไม้กันสั่นก็สิไล่หูไล่ตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องผมมีไทยซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปหอดป้ายังไทย หมองใส่ไก่ยังไทยเบิ้งอีกเท่นึงพี่น้อง พี่น้องครับใส่ไก่ ไก่ก็ใส่เป็นเรียบร้อยครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปครับ ไปพี่น้องใส่ไก่เป็นเรียบร้อย ใส่ไก่ ใส่ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไก่แม่กำลังก่อยครับ ไปมาดูผู้ชม ออกไปไก่กันไหม ยุงไล่พี่น้องยุง ไล่พี่น้อง ยุงไล่พี่น้องเอ้ย ยุงไล่ยุงไล่พี่น้อง ไปพี่น้องไป ใส่ไก่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ไก่แม่กำลังก่อยครับ ออกไปเลยพี่น้อง มาหลุนมาชมมันบ่พี่น้อง ผมยังเลยครับ ออกมาเดินเดินยังไงพี่ยุ่งยุ่ง ยุ่งหลายพี่น้อง ยุ่งหลายพี่น้อง ไปพี่น้องถ่ายมาลุ้นมาชม สิมันว่าพี่น้องใส่ไก่ ทั้งไก่แม่ไก่ผูน้ำกันพี่น้อง ไก่แม่กระทะพี่น้อง ไปไปนี่ มาลุ้นกันเทียนึงพี่น้อง ไก่ขัน ไก่ล่างขันพี่น้อง ไก่แม่กับไก่พี่น้องไปลุ้นชมกันมัน เอาไปเบิ่งไก่กันพี่น้องครับ ไก่ปลาบ่ขันพี่น้องเอ้ยใส่ไก่บ้านเรียบร้อยไก่แม่กับไก่ ไก่ปลาจะไปทางไหนหมดครับเงียบมิซิลี พี่น้องเอ้ย เป็นซีรี เป็นไก่บ้านขัน ไก่มึงอยู่พี่ที่เนาะไก่อยู่ไสวะ ทางไหนเนาะไก่เนาะ พี่อยู่พี่ ลงหัวโซนไก่ใส่ไก่แล้ว ทางพี่ เดี๋ยวเบิ่งกล้องหน้าพี่ หลง ไก่มึงอยู่พี่เนาะ ไก่กูกับสีพี่ บ่ได้ยินเสียงคันเนาะพี่น้องเอ้ย ไก่ปลาบ่มาพี่น้องเงียบ เบิ่งไก่แม่กัน เบิ่งไก่แม่ก่อนพี่น้อง อู้ งูสิงงูสิง แลรีบๆงูสิงงูสาเนาะ ร้อยกินไก่อยู่หรือบ่ ไก่แม่ ไก่แม่เห็นอยู่พี่น้อง เอ้ย ไก่ปลาเงียบพี่น้องเอ้ย ไก่ปลาพวกเขา ย้ายไปหาหมองไส้ไหมพี่น้อง บ่คือแล้ว ไก่ไปไปทางไหนหมดพี่น้องเอ้ย ไก่บ้านครับ คุณคุณสร้างอยู่ฟังคุณเสียงไก่ล้านคันพี่น้อง ไก่แม่ครับ กุดจุดนี่ ก็เขาพี่น้อง ว่ามีห้อยเตะขึ้นเตะยังพี่น้อง เนี่ย แต่ไก่บ้านคันตอบกันนี่สิพี่น้องไก่ป่าหายพี่น้อง ไปขออนุญาตกู้ไก่กันเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ ลุ้นมาชมอีกเทื่อนึงว่าอยู่ใส่ป่าใดพี่น้อง กู้ไก่กันขออนุญาตกู้ไก่แป๊บนึงพี่น้อง ไก่เป็นทิพร้อยพี่น้องไก่แม่ครับ ไปพี่น้องต้องไก่ผู กูคุณสั่งกันพี่น้อง กูคุณสั่งกันพี่น้อง ทำอยู่ไกลๆกันครับพี่น้องไก่ฟูกันเลย อ้อมีเสียงไก่ปลาเนี่ยพี่น้องมึงเราไปใช้ครับไก่ปลาครับพี่น้อง ไก่ปลาเงียบพี่น้อง ว่าเขาครับ ไก่บ้านขันพี่น้องเลย ไก่ปลาพวกเขาพี่น้อง ไปเบิ่งคุณสร้างพี่น้องแป๊บนึง ขอขออภัยที่ฝั่งกล้องพี่น้อง ไกลกันพี่น้อง เอาหลอดเขี้ยหลอดใหม่พี่น้อง กันสั้นๆนะพี่น้องเรียกว่ามีไม่กันสั้นครับ ครับคุณสั่งครับ คุณสั่ง ไปคุณสั่งไปไหนพี่น้อง แป๊บนึงพี่น้องพี่น้องครับขออนุญาตกูไก่กันนะพี่น้องเด้อกูไก่กันครับแป๊บนึงครับ พี่น้องกูไก่มาเป็นเรียบร้อยพี่น้องครับโอ้บ่เขา ง่ายไปบนไม้แล้วพี่น้อง สิปลาได้ถ้าเพิ่งพี่น้องเลย คือบ่ เป็นมาชนกันปลาไม้ไปเลยพี่น้องปลานี่บ่มันพี่น้อง ไก่บ่ตอบพี่น้อง ไก่ปลาบ่ตอบที่ไปเซ็นครับพี่น้อง เงียบครับไก่ปลาเงียบ ไปพี่น้องไปพอกันอยู่ป่าไม่พุ่นละกูไก่มาเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ไปดูมีส้ม ไปใส่แก่ได้พี่น้อง คันมันไปใส่ก็สิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ได้ถ่ายก็ คันบ่ได้ใส่ก็แปลว่าบ่ได้ถ่ายก็สิลงคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หมายที่สองครับผมก็สิไก่ใส่ไก่แม่ถิ่มไว้นี่ก่อนพี่น้อง ไก่แม่สิไกวบ่ได้พี่น้องห้อยไก่เคียครับสิเขาวะลองเบิ่งพี่น้อง ไปครับ ไปแล้วครับไปใส่ไก่ผูครับ คุณสั่งก็ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ออกไปข้างนอกครับ ไก่ครับ บ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไป ใส่ไก่ไปน้ำคลองแล้วพี่น้อง ออกไปทาข้างนอกพี่น้อง ไก่กำลังขันพี่น้อง ไก่ออกแล้วพี่น้องเนาะ ไก่เขาพอพี่น้อง ใส่ไว้นี่นะครับ ไปพี่น้อง นั่ง ซ้อมไก่ ได้ควันใหม่นั่งดีแล้วพี่น้อง ลอยแล้วพี่น้องครับมาฟังมาลุ้นน้ำกันทีนึง เสียงไก่คันนี่ครับผมใส่ตามคลองนะครับห้อยเคลียร์อยู่ แต่ว่าไก่สิไปอยู่กินทั้งใดกันนะพี่น้อง ใส่ทั้งไก่ผู้ไก่แม่ครับ บ่ได้ใส่แต่ขึ้นทางแล้วพี่น้องดัก ใส่แล้วก็ออกมาเลยเนาะพี่น้องบ่อยากอยู่ไก่เป็นโดน เดี๋ยวกินคนครับพี่น้อง เสียงไก่ป่าเสียงไก่บ้านคันพี่น้อง ไก่ป่าบ่ตอบพี่น้องเป็นแนวใด ก็เลยหาใส่ยากพี่น้องเห็นแต่ห้อยเคียก็ใส่เอาคือ ไก่ป่าบ่ตอบพี่น้องมาดูมาชมกันว่าสิมันที่ได้จับขาพี่น้อง เอาทั้งไก่แม่ไก่ผัวมาปะนี่ เมียเมียพี่น้องย่างปลาโอ้เสียงจักจันกับเลี้ยไล่แนงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินมือใดมือบ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าติดต่อไก่ผมนี่บ่ใครได้ดอกพี่น้องอืม ต่อยากพี่น้อง มันลุ้นกันอยู่ว่าสิมันบ่พี่น้อง โอ้ติดจักจันเนาะพี่น้องที่เขาท่า จักจันหลายห้องหลายพี่น้อง มันบ่ได้มาติดมันอยู่คนละบ้านหมู่บ้านครับอืม ตอนนึงไม่ใช่ออกจากบ้านไกลบ้านผมมาไกลแต่พี่น้อง สองสามกิโลแล้วพี่น้อง ประมาณสามโลสี่โลอะไรพี่น้องจากห่างบ้านผมมาเนาะใกล้ๆพี่น้อง แถวนี้ป้านี่ดงดิบก็บ้านผมครับ ดูมาชมไก่แม่กับสิก้อยสมบูรณ์พี่น้อง เอาวันนี้เท่นึงเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องผมมีไทยทำให้เบิ่งเท่นึงได้พี่น้องสิมันบ่ ครับโอ้มันมีไก่ ตอบเลยครับใส่ไก่ไปก็ได้ ซีรีพี่น้อง ป้าเลยเป็นไง ไก่แม่ก็เงียบๆใส่ไก่แมวบุกไก่บ่เพิ่งได้พี่น้อง ใส่ไก่ไปเสียนัวบัด ไก่ผูยัง ใส่ไก่แมวไว้ข้างใต้พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้น โอ้ยไก่ ปลาเขาบ่ได้ยินเสียงพี่น้องเอ้ย อะไร เนี่ยพี่น้องไก่ปลาเลย บ่ขันบ่ตอบ ไปพี่น้องไป กูใกล้ท่านละพี่น้องคันบ่เข้ากันเลย ไก่เลยลูกไก่แมว ไก่แมวครับเป็นไก่ผูกขังอยู่พี่น้อง ใส่ไก่แมวไปแถวนี้เนาะพี่น้องเป็นลงสนแล้วดิ หากันนะพี่น้องนะ ไก่แม่ก็ได้พี่น้อง บกก๋อยพี่น้องไก่ก็ได้ ไก่แม่ผมก็ได้บกก๋อยบ่ห้อง ไปพี่น้องไปกู้ไก่ผูมากันพี่น้อง เมียบอกได้แม่เลย โอ้อยู่บ่แคะพี่น้องไก่แม่ ก็มาครับ อืม ห้อยเคลียร์คือพี่น้อง ไก่เลย ไปใช้พี่น้อง ห้อยเพิ่นเคลียร์มาหากินนี่คือพี่น้องเอ้ย บ่ตอบบ่โตยังพี่น้อง มีเสียงตอบโต้เลยพี่น้อง ห้อยเคลียร์ซื่อพี่น้องครับ ห้อยเคลียร์ออกหากินมาสิ บ่ได้ยินคำตอบโต้ยังพี่น้อง ไป ครับ กูคนสั่งกัน หมดไปติดตัวแดดนะพี่น้องโอ้ย มีไก่ตอบ ไก่ปลาพี่น้อง ก็สิกู้ไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ปลาบ่ตอบบ่โตพี่น้องนะครับ แต่ห้อยเคียกินใหม่ๆอยู่พี่น้อง ห้อยไก่แม่ ว่าเขาพี่น้องเอ็กไปใส่มีไก่ ห้อยเคียเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ ห้อยไก่ปลาเคียพี่น้อง นะครับ ห้อยเคียใหม่ๆอยู่เดี๋ยวบ่เขาไปพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มัน เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อผมกูไก่ครับเมื่อบ้านแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง